สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป reaction เพลงค่ะ วันนี้เราจะมา reaction เพลงของแก๊งที่ปล่อยเพลงมาแล้วคือพลาดไม่ได้ ถึงจะช้าไปนิดนึงแต่ก็พลาดไม่ได้จริงๆอ่ะ คือถ้าคลิปนี้ตัดออกไปช้าต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีงานเยอะมาก แล้วก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะ เพราะข้างบ้านนั้นเป็นร้านเหล้านะคะ นั่นก็คือเพลงที่ถูกปล่อยมาจาก DIEOUT นะคะ BENZ featuring P6 SARAN BlackHeart แล้วก็ 1ST ค่ะ เดี๋ยวก็คือ 4 คนเนี้ยในแค่2นาที40อะนะ มันจะเดือดไปปะวะ เอาจริงๆนะ จากประสบการณ์การฟังนะ ถ้ามันมาสั้นๆอย่างเงี้ย มันแน่นแล้วมันเดือดตลอดเว้ย โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังกันเลยนะคะ ฝากกด subscribe กับ channel เราด้วยนะคะ อยู่เป็นเพื่อนฟังเพลงกันไปนานๆเลย 1 2 3โอ้บีระทึกจังอะโยน
2022กูยิงมึงจนสมองเป็นรูคนแพ้เป็นมึงคนชนะเป็นกูหมาอย่างมึงมันไม่มีใครเอ็นดูแกกูลงมาจากแบนจับในมึงยัดอยู่ในเต็นท์หน้ามึงอย่าตึงอย่าทะลึ่งอย่าทะเลนเขียวกันสับเหมือนกับผักบนรถเข็นแล้วกูยิงมึงกระจายยิงมึงตายเลือดกระเด็น
เสียงโคตรดุ
มองมึงไม่เห็นมึงไม่ใช่ทองกูเลยมองมึงไม่เจ๋งหน้ามึงเหมือนพ่อกูจะล่อมึงไอ้เวรถ้ารู้สึกกันว่าขากูจะสาดมึงให้เต็มแกกูลงมาจากเบนจับในมึงยัดอยู่ในเต็นท์หน้ามึงอย่าตึงอย่าทะลึ่งอย่าทะเลนเขียวกันสับเหมือนกับผักบนรถเข็นแล้วกูยิงมึงกระจายยิงมึงตายเลือดกระเด็น
โอ้ย โอ้ยมองไม่เจ๋ง เสียงมันเกินมากเลยอะ โคตรแพ้
มองมึงไม่เห็นมึงไม่ใช่ทองกูเลยมองมึงไม่เจ๋งหน้ามึงเหมือนพ่อกูจะล่อมึงไอ้เวรถ้ารู้สึกกันว่าขายกูจะสาดมึงให้เต็มคุกปากไปไอ้เวร
เงินกูแค่สูงแต่วันนี้เต็มกางเกงพยายามจะเป็นกูแต่มึงไม่เคยได้เป็นสงครามนี่ร้อนไอ้สัตว์แม่งไม่ได้เย็นด่าว่ากูเออแต่สุดท้ายมึงไม่เต็ม ปืนกูแค่เลง
เอ้ย
พวกมึงแม่งกากพวกมึงแม่งปลอมพวกมึงแม่งเค็ม 2022 คอสอนนี่พวกกูเทหมดตัก พวกไอ้เหี้ยนี่มันยังทำได้แค่พิมพ์แต่ว่าความจริงคือชีวิตตกอับ และทุกวันพวกกูยังคงนอนสบายโถยควายพวกมึงยังอดหลับให้มึงโพสต์หน้าเฟซว่าชีวิตจบจัดแต่ว่ากูสร้างเงิน1วัน6
ในคนรับ
ล้าน
วู้
เขาบอกว่ากูแม่งโคตรจะมาธรรมดามึงไปสลิมคนออกกันลากันมาตากูแดงเพราะดอกกัญชาแพงแบบไม่ต้องบอกราคากูแต่กูจะกูสลาทำมาให้ศพมึงมาหยุดตรงบาทาแล้วกูเอาขี้โคลนกบตบพวงมาลากูมากับเลขหกของสลันกับพี่เฟิร์สมึงเคยบอกกูว่านะแต่วันนี้พวกกูไม่ควงปืน
โอ้ยดูโทน กุศลาธรรมา
ออกจากความมืดชอบความรู้สึกตอนที่เธอค้างชื่อเดี๋ยวมึงจะโดนหมัดปืนยางยืดได้เอามาแล้วพวกมึงเต็มหลบทางขึ้น
โอ้ เด็ดมันไปยืน
ซัดพวกมึงจนกามยื่นเคมีไม่เอาเพราะกูเอาทางพืชมึงอยู่ทางลงกูอยู่ทางขึ้นแค่นี้ก็พอแล้วกูไม่ต้องการมึงไอ้สัตว์
โทนดุจัดเลยเนี่ย
แกกูลงมาจากแบนจับในมึงยัดอยู่ในเต็นท์หน้ามึงอย่าตึงอย่าทะลึ่งอย่าทะเลนเขียวกันสับเหมือนกับผักบนรถเข็นแล้วกูยิงมึงกระจายยิงมึงตายเลือดกระเด็น
เฮ้ย
มองมึง ไม่เห็น มึงไม่ใช่ทองกูเลยมองมึงไม่เจ๋ง
ชอบอ่ะมึงไม่ใช่ทองกูเลยมองไม่เจ๋ง
หน้ามึงเหมือนพ่อกูจะล่อมึงไอ้เวรถ้ารู้สึกกันว่าขายกูจะสาดมึงให้เต็มหุบปากไปไอ้เวร แกกูลงมาจากเบนซ์จับเมียมึงยัดอยู่ในเต็นท์หน้ามึงอย่าตึงอย่าทะลึ่งอย่าทะเลนเคี้ยวกันสับๆเหมือนกับผักบนรถเข็นแล้วกูยิงมึงกระจายยิงมึงตายเลือดกระเด็น มองมึงไม่เห็น
มึงไม่ใช่ทองกูเลยมองไม่เจ๋ง
มึงไม่ใช่ทองกูเลยมองมึงไม่เจ๋งหน้าไม่เหมือนพ่อกูจะล่อมึงไอ้เวรถ้ารู้สึกกันว่าขายกูจะสาดมึงให้เต็มหุบปากไปไอ้เวร
อย่างแรกเลย P6 คือ กินฮุกเข้าไปแล้วอ่ะมันก็แบบมองไม่เห็นแล้วคือโอ้ยลงคอได้หยาบมากอ่ะคือมึงไม่ใช่ทองกูเลยมองไม่เจ๋งเชคือแบบเป็นโทนที่ favorite เรามากได้ยินแล้วขนลุกตลอดอ่ะน้องเหมาะกับฮุกมากอ่ะคือไม่มีอะไรให้เซอร์ไพรส์เยอะนะ2 นาที 40ที่แบบ เกินไปและชอบจังหวะสัดส่วนของ BlackHeart มากเลยอ่ะก็คือแบบเซอร์ไพรส์ไปแวบนึงแล้วก็แล้วตอนที่ตบด้วยกุศลธรรมมาคือแม่งพันจัดอ่ะคือหลุดเลยอ่ะแล้วก็คุณ 1ST นะคะเป็นโทนและจังหวะ แบบที่ไม่ค่อยได้ฟังกันบ่อยๆด้วยนะ คือมาดุแล้วคือทรงผมอะทรงผมก็คือดุอะชอบทรงผมใหม่นี้มากเลยนะคะมึงได้เจอหมัดปืนยางยืดก็ ไม่มีใคร drop ใครเลย ไม่มาก Energy คือเวอร์มากคือชอบ keyword เพลงนะเบนซ์คือตอนแรกคิดว่าเอ้ยจะพูดถึงอะไรก็คือแบบแก๊งกูลงมาจากเบนซ์แค่นี้คือ keyword สั้นๆอะก็แก๊งกูลงมาจากเบนซ์อะ อย่างเท่ เสียง P6ICK นี่คือสวนทางกับหน้าตาน้องมากเลยเสียงโคตรดุอะแล้วนะชอบ SARAN ตอนที่แบบเวลา flex เรื่องเกี่ยวกับแบบตัวเองอย่างนี้นะมันดู charisma มากอะมึงอยากเป็นกูแต่มึงไม่เคยได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องแม่งดูแบบ charisma จัดโอเคค่ะขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะใครมีอะไรอยากจะขอให้ฟังก็ด้านล่างเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามทุกๆช่องทางของเราด้วยนะคะไปคุยกันได้หมดเลยคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้จะพยายามตอบให้เยอะขึ้นคือช่วงที่แล้วคือไม่มีเวลาตอบทุกคนเลยแต่ว่าถ้าว่างจะไปนั่งไล่ตอบแล้วต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะคือกลัวมันจะเสียมารยาทไปที่แบบเราไม่ตอบคอมเมนต์เลยอะ ไว้เจอกันนะบ๊ายบาย